หวัดดีจ้า วันนี้น้องปีใหม่ออกมาเล่นหน้าบ้านค่ะ
อะไรอ่ะไปดู
แมงอะไรไม่รู้ไม่ต้องไปทำมันเอาเล่นเลยเล่นขี่สกูตเตอร์หนูนะ อืม เอาเล่นไปลูกเล่นไป
ได้ด้วย
จ้ะ
ดูด นี่ ได้ดูนะ
จ้าไปเลยไปเลย
ดูดูดูได้ดูนะ
อืม อืมไปนู่นแล้วค่อยกลับมาไป อืม
หิวน้ำจังหายาดีป่ะนะคะหิวน้ำ
อ้าว เพิ่งออกมาจะหิวน้ำเร็วจังเนี่ย
ยังไม่เจอหรอกหิว
เออ
ดูด อะไรอ่ะ หนึ่งสองสาม
เขาประกาศเลือกตั้งอะไรเนี่ย เวียนหัวแล้วนะเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเขาประกาศเลือกตั้ง ประกาศเลือกตั้งแล้วไม่รู้
ไม่ใช่มั้ง เสียงลูกค้าหรือเปล่า
อืม ไปไปเล่นจะเล่นก็เล่นเลย ไปนู่นไปไกลๆนู่นเวียนหัวใกล้ๆอยู่นี่
อ้าวจะไปที่ไหนไง
เออก็ไปนู่นแหละได้อยู่
หนูหนูไม่เจอเด็กอยู่นะ
หืมพูดเป็นๆหรอก
นะ ลืมเอ้ยรถนะ
โอ้ แค่นั้นเองไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
รถลุงบปภจะเป็นไรล่ะ อืมไป
ไป
เอาไปเล่นเล่นไปนู่นแล้วก็กลับมานะไปถึงตรงนู้นใช่ไป
ที่นู่น มีบางแขกหรือเปล่า
เอาละทำท่ายากกลับมาไปนู่นแล้วก็ทำท่ายากกลับมาเด้อ ไป กลับมาก่อนดิเอา ทำท่ายากได้ทำท่ายากโอ้
หยุด
อึบ <laughs>
แต่ตรงนู้นก็กลับบ้าน
ไปไปเออไป <laughs> ท่ายากเขา เอาอีกไหม ไปอีกไหมเนี่ย ไป ไปไกลๆนู่นดิ ไปถึงใกล้ๆรถเลยไป นั่นเห็นไหมพี่เขาก็ปั่นจักรยานเล่น ไปได้ไป ไม่เป็นไร อืม ท่ายากเขานั่นนี่ท่ายากเขา
มีเพื่อนมาอีกแล้วอ่ะ
ไหนไหนไหน
นี่
โอ้ ตัวเล็กปั่นเร็วจังเลยนู่นน่ะ ตัวเล็กปั่นเร็วมากเลย โอ้โห ตัวเล็กๆเลย เห็นไหม ไปดิ น้องปีใหม่ก็ไป ไปดูดิ ดูดิ ดูดิ พี่ตัวเล็ก ตัวเล็กๆ
ไม่บอก
<laughs> ไปดิ นู่น หนูก็ไปดิ ไป
พี่ไปไหนอ่ะ
เห็นไหม เพราะพี่เขาก็ปั่นจักรยาน พี่เขาตัวเล็ก ได้ครึ่งหนึ่งของน้องปีใหม่เห็นไหม ท่ายากท่ายาก โอ
พี่ก้ลับมาที่ไหน
พี่ไม่กลับมาหรอก ไปดิ ไปทางนู้นก็ได้ไป
ไปตรงนู้นเหรอ
ใช่ ไปดิ
หมาบ้านมีหมา
ไม่เป็นไร ไม่ถึง อยู่ข้างใน ไปได้ ไปดิ ไปตรงนู้นแล้วก็กลับมา
ไม่เอาไม่กลัวหมากัด
เอางั้นแค่นี้เอามาบอกลุงป้าก่อน ลุงป้าแค่นี้ยัง
ไม่
เอามา มา มาลาลุงป้าก่อนเลยเร็ว
ไม่ได้
เอามันย่าเวียนหัวแล้วพอแล้วนะ คลิปนี้ พอแล้วนะ มา มา มาทำท่ายากแล้วมาลาเลยเร็ว คลิปนี้ลุงป้าจ๋า คลิปนี้ แค่นี้นะคะ
เลยยังไม่จบเลย
แล้ว แล้วค่อยเจอน้องปีใหม่ใหม่นะคะ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวก่อนค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง จับตะไคร้ให้น้องปีใหม่กับยาย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย